ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับซึ่งวันนี้เราก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Ranger ผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีเล่นเบื้องต้นกับ map นี้อะเนาะท่านผู้ชมโอเค ซึ่งเนี่ย วันนี้ก็จะเอ่อมีแบบว่าเทศกาล Easter Hunt เข้ามานะผมนะในเกมนะผมซึ่งอันดับแรกเลยผมถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเวลห้าเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถที่จะมารับของตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยนะผมนะเนี่ยคือตอนนี้ผมเวลเก้าถ้าเวลสิบเนี่ยผมก็สามารถที่จะได้รับของตามนี้เวลยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบสามห้าสี่สิบสี่ห้าห้าสิบนะผมนะก็สามารถที่มารับได้เช่นกันรับแบบฟรีๆอ่าสำหรับอ่าตรงนี้เนี่ยนะผมนะเขาก็จะสุ่มมาให้เราใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดคือผมกดตัว E ตอนนั้นเราได้ห้าสิบไข่เลยนะผมนะนี่นะเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาอ่าแลกของแลกคงแลกของในนี้ได้นะผมนะใน Easter Egg Event นะผมนะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น Easter Event น่าจะเป็นแบบว่า map อ่า น่าจะเป็นแบบนี่นะผมนะเขามันจะมีคนสร้างห้องนะผมนะ ให้เราเข้าไปเล่นด้วยนะผมเนี่ยโอ้โหของก็จะ drop ตามนี้เลยหุยหุย โหมีแต่คนโหด เฮ้ยเขาจะให้ผมเล่นด้วยป่ะเนี่ยผมเบลเก้าโอ้โหแม่งเขาเตะกูออกจากห้องเลยนะผมนะอ่าไม่เป็นไรครับผมนะ คือเราเล่นคนเดียวก็ได้ แต่ว่าผมไม่รู้วิธีการสร้างอะท่านผู้ชม คือถ้าใครรู้ก็อย่าลืมบอกผมด้วยนะ ผมไม่รู้จะวิธีการสร้างไอ อีเวนต์ ไออีสเตอร์เลยนะผมนะ โอเคผม ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นห้อง เอ เอฟ เค นะผมนะ ก็จะได้แบบว่าพวกเต็มไปสุ่มตัวนะผม อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์บอสนะผมก็จะเป็น ยูตะนะผมนะนี่นะ อ่า โอกาส drop ก็ <laughs> โอ้โห ถ้าใครได้เนี่ยคือมึงสุดยอดมากครับผมนะ อ่า ท่านผู้ชมคือต่อไปเลยนะผมนะ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยผมว่าตังเนี่ย หรือว่าตังสีทองเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้นะผมนะ คือท่านผู้ชม คือไอ้ตังสีทองของเราเนี่ยนะฮะ เราสามารถที่จะอ่าอัปเกรดเลือดฐานของเราได้นะผมนะ ตอนที่เราไปเล่นในโหมดต่างๆครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่อง story นะผมนะ นี่นะ อ่าเนี่ย เห็นปะคือค่าเริ่มต้นเนี่ยเขาจะให้เรามาแค่ ห้าร้อย ใช่ปะอ่าตังในการซื้อตัวละครอย่าง ดี โอ เนี่ยผมซื้อไป สอง ตัวก็ สี่ร้อย มีห้องผมซื้อ สอง ตัวก็ ร้อย ก็เป็น ห้าร้อย แล้วใช่ปะถ้าสมมุติว่าผมอยากซื้อแชงกับโกโจผมต้องทำไง เปิดเกมมา คือท่านผู้ชมต้องอัพตรงนี้ให้มันได้ถึง สามพัน ก่อนนะผมนะ คืออัพตามที่เราอยากจะให้ตัวละครนั้นมันออกมา ไม่งั้นก็อัพไปเรื่อยๆ อัพจนถึงหมื่นก็ไม่มีใครว่าครับผมนะ อันที่สองเนี่ยก็จะเป็นการแบบว่าการอ่าอัตราการเด็ด rate drop ครับผมนะ คือถ้าสมมุติว่าอ่าตอนแรกเนี่ยตังค์ท่านผู้ชมคือมันมาอะไร วิละบะวิวิละห้าสิบใช่ปะคืออันนี้คือถ้าสมมุติว่าอัพไปเรื่อยคือของผมอย่างเช่นของผมเนี่ยคือมันวิละเจ็ดสิบบาทเลยนะผมเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นวิหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่า ก็วิธีหาตังค์ครับผมวิธีหาตังค์สีสีทองเนี่ยคือเราก็ได้จากการสุ่มซะเป็นส่วนใหญ่ครับผมนะไม่งั้นก็ไปลง story ผมและระดับ Nightmare เนี่ยก็คือแบบ ได้เยอะที่สุดนะสองร้อยแปดสิบแล้วถ้าผมจำไม่ผิดท่านผู้ชมนะฮะอ่า นี่ เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราขายตัวละครเนี่ย คือเราก็จะอ่าได้ตังค์ครับผมนะอย่างพิโกโร่เนี่ยก็ราคาแปดสิบบาทครับผมนะ เออเฮ้ยเดี๋ยวมัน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 ขายไงปะเฮ้ยอันนี้กดใส่เสื้อเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้จะใส่เสื้อโอเคกด sell ไปนะผมนะ sell sell ไม่ใช่ โอเค กด sell ไปแล้วนะผมนะอ่าเอ้าได้มาห้าสิบหรอโอเคงั้นผมกดสุ่ม อ่า กดสุ่มต่อไปเรื่อยๆผมนะนี่เห็นปะอุ้ยผมได้ shiny ด้วย กูคู shiny ป่ะ เสื้อผ้าอย่างเท่อะเมื่อกี้ โอเค เนี่ยคือจากตังค์ผมมีสี่สี่พันสามร้อยห้าสิบใช่ป่ะถ้าสมมุติว่าผมขายผมก็จะได้ตังค์เพิ่มนะผมนะขายตัวละคร ตัวละครพวกนี้คือแบบมันก็ราคาตามที่เห็นแหละนะผมท่านผู้ชมนะฮะคือเราขายไปขายมามันก็จะได้เองนะผมนะตังค์ โอเค อ่าผมจะไม่ขายโกคูนะผมนะโอเค ผมจะไม่ขายโกคู shiny เนี่ยเราก็ sell ไปผมอย่างสองตัวสามสิบบาทนะผมเนี่ยก็ขายไปขายไปขายไปครับผมนะคือเราส่งมาเราก็ขายไปนะผมนะตัวที่ไม่มีประโยชน์หรือว่าตัวที่แบบ เราไม่ต้องการเราก็ขายครับผมเพื่อเอาตังค์มาอัพ status ตรงนี้เลยนะฮะเนี่ยผมก็จะอัพเป็นทางด้านของเอ่อ ของเอ่ออะไรเดียของ การรี cooldown ตังค์แล้วกันนะผมนะหรือว่าไอ้ตรงกลางเนี่ยนะผมนะอ่าของผม เจ็ดสิบวิก็จะเป็นเจ็ดสิบบาทเอ้ยใช่เจ็ดสิบวิเปล่าวะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมนะคือมันน่าจะมา ห้าวิมามา มาหนึ่งครั้งปะถ้าสมมุติว่าอ่า rate drop มันมาห้าวิเนี่ยผมก็จะได้เจ็ดสิบบาทอะไรประมาณนี้นะผมนะ อ่าเดี๋ยวผมจะเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะผมโอเค ผมก็อาจจะอธิบายงงๆไปครับผมผมขอโทษด้วยนะคือแบบผมไม่ค่อยแบบเป็นคนที่ออธิบายอะไรไม่ค่อยเก่งนะผมนะเอาติดอ่างไปแล้วล่าสุด โอเค เราก็จะมาเล่นกันนะผมท่านผู้ชม อ่าเห็นปะตังค์ผมมี สามพันครับผมนะคือผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยตังค์เปิดมาแค่ห้าร้อยคือเปิดมาทั้งห้าร้อยบทครับผมนะถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้อัพตรงที่ผมบอกนะผมนะอ่า เนี่ยผมจะซื้ออะไรผมจะซื้อไปทางด้านของตัวอ่าโอเคโกโจแล้วกันนะผมนะเห็นป่ะเนี่ยวิละเจ็ดสิบครับผมนะเห็นป่ะเออนะผม ไอ้ที่ผมอัพตรงกลางไอ้สีฟ้านะผมนะฮะมันจะขึ้นวิละเจ็ดสิบ โอเค ง่ายๆเนาะเออง่ายๆแหละ เนี่ย โกโจเราก็สามารถดูได้ครับผมนะนี่เห็นป่ะ นี่ คือแบบอย่างโกงอ่ะนะผมนะ โกงจริงไอ้พวกเนี้ย เขาโกงจัด เอามาดิ มาดิโอ้โหโกโจเตะครั้งเดียวปิวเนี่ยเห็นป่ะผมอัพอ่าเลือดเลือดฐานของเราตอนแรกเนี่ยมันเลือดฐานของเราเนี่ยจะมีหนึ่งร้อยผม อ่ะท่านผู้ชมนี่นะคือถ้าสมมุติว่าเราไม่อัพตัวละครเนี่ยตัวละครเราก็จะใช้แต่ท่าเดียวนะผมนะอย่างเช่นโกโจเนี่ยมันก็จะใช้สายเวทสีแดงใช่ไหมสายเวทย้อนกลับนะผมนะถ้าสมมุติว่าเราอัพอีกมันก็จะเป็นท่าต่างๆครับผมไม่ว่าจะเป็นท่ากลางอาณาเขตกลางอะไร เนี่ย คือตังเนี่ยนะผมเราก็สามารถที่อัพในเกมได้นะแต่ว่ามันช้ามากครับผมนะแต่ผมแนะนำแบบว่าอัพจากนอกเกมมากกว่านะผมนะเพราะว่าเราจะได้เปรียบช่วงต้นเกมมากๆนะผม โอเค หวังว่า จะเข้าใจง่ายๆเนาะเดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบแบบละเอียดอีกทีผมนะคือแบบผมคิดว่าผมยังไม่ได้ละเอียดพอผมคลิปนี้นะเพราะว่าอ่า ผมกะว่าจะพาท่านผู้ชมมาทัวร์อีเวนต์แหละแต่ว่า <laughs> ก็ยังว่าแหละเนาะ แบบว่าเขาไม่ให้ผมลงด้วยอ่ะแล้วผมโอเค เห็นป่ะวีละเจ็ดสิบอะท่านผู้ชม ลองคิดสภาพดูว่าวีละร้อยคือมันจะเวอร์ขนาดไหนครับผม ตังเราคงขึ้นแบบโคตรๆอะสิบวิหนึ่งพันอะไรเงี้ยโอ้โหแม่งโคตรเกิน สิบวิหนึ่งพันเออนะฮะเนี่ยเนี่ยผมสุ่มแชงนะผมนะผมสุ่มอัตราแชงผมได้อะไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันโคตรโหดอะนะผมนะ <laughs> มันโคตรโหด เนี่ยคือแบบว่าผมกดปล่อยแข้งหนึ่งทีเนี่ยคือมันออกมาสองตัวเลยไม่รู้ว่าอัตลักษณ์นี้มันโหดหรือเปล่านะผมนะแต่ว่าที่รู้ไหม โหดจริงดูดิมันออกมาสองตัว ถ้าสมมติว่าเราไม่อัพแชงเนี่ยคือมันจะใช้แต่แบบท่าอะไรท่าโจมตีธรรมดา ปกติครับผมถ้าสมมุติว่าเราอัพไปเรื่อยเนี่ยมันก็จะมีท่าใหม่ๆเพิ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็นท่าเทวาอาสันท่าปล่อยฮาชิราชันอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะผมนะ โอเค เนี่ยเห็นป่ะมันก็จะโจมตีธรรมดาปกติผมถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้อัพนะ มันก็อาจจะออกมาด้วยแหละแต่ว่านานๆนะผมนะมันจะออกมานานๆครั้งโอเคผมอัพแชงเลยแล้วกันนะผมนะท่านผู้ชม ผมอยากเห็นท่ามันเยอะของแชง คือพวกนี้คือไม่ขนามือเลยนะผมนะคือบอกสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะผมสูตรนี้นะ อัพตังสีทองนอกเกมนะผมท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าอัพในเกมนะอัพในเกมมันช้าเรา โอ้โหเราแบบจะมีตัวโหดขนาดไหนอะคือเราไม่มีตังค์ซื้อ ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นอะคือเราก็แพ้อยู่ดีเว้ยนะผมนะคือแบบ กว่าจะมาอัพในเกมอะไรได้โอ้โหแม่งใช้เวลาโอ้โหไอ้บอทตีบ้านจนแตกแล้วมั้ง นะผมนะ คือคลิปนี้มันก็แบบง่ายๆครับผมผมก็มาอธิบายแค่นี้แหละคือผมอธิบายแบบงงหรือว่าอะไรไปผมก็ต้องขออภัยด้วยนะผมคือผมคิดว่าผมน่าจะอธิบายดีแล้วนะแต่ยังไม่ได้ดีมากพออะไรขนาดนั้นนะผมนะ ผมคิดว่าผมอธิบายดีมากๆแล้วแหละ โอเคท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมคือ ถ้าน้องๆคนไหนยังแบบว่า ไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกอีกทีก็ได้นะผมนะคือ ผมจะมาอธิบายให้ละเอียดเลยนะผมนะโอเค บ๊ายบายครับผม